ตอนนี้นะครับกับ ท่านพระอาจารย์บุญมา วัดไทย
เชตวัน
เชตวันนครสาวัตถี รัฐอุตตรประเทศ อินเดีย นี้ท่านได้เมตตา จะไปให้กำลังใจ คนงานในวัดนะครับที่เขา
โกนผมให้ลูกค่ะโกนผมไป
เอ่อ โกนโกนผมไฟ นะครับ ด้านขวาผมนี่เป็นสถูปพระสารีบุตรนะครับถ้าใช้ตาทิพย์ดูก็จะเห็น
คงเห็น
แต่ว่า
ความมืด
แต่ว่าวันก่อนผมพาท่านเข้าไปชมแล้วนะครับ นะข้างหน้าเราน่าจะเป็นโรงเรียนหรือเป็นอะไรไม่รู้ที่มีไฟ
โรงเรียนประจำ
โรงเรียนประจำวันนี้เขามีกีฬาสีด้วย
เสียง
ก็อาศัยสถูปข้างๆสถูปพระสารีบุตรเป็นลานกีฬาเนี่ยเล่นกีฬา สองข้างทาง ก็อุ่นใจอย่างหนึ่งครับมากับพระ อย่างน้อยก็ผีก็ไม่หลอก <laughs> ใจเย็นหนักกว่าเก่าก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไรครับเราผ่านผ่าน
อันนั้นหอไอเฟลหอไอเฟล
นี่เราผ่านสถูปท่านพระสารีบุตร
อือ
ครับว่ากันว่าเป็นสถานที่มาทูลลานิพพานนะครับเป็นสถานที่สัปปายะ พุทธองค์ทรง ที่จะ หาสถานที่สัปปายะครับเวลาออกจากเสด็จออกจากวัดพระเชตวัน ก็จะเสด็จออกทางประตูด้านทิศตะวันออกก็นี่แหละครับมา วัดบุพารามของนางวิสาขามหาอุบาสิกา และก็สถานที่บริเวณวัดไทยเชตวัน บริเวณสถานที่แสดงยมกปาฏิหาริย์สถานที่เนี้ย ผมว่าไม่มีตรงไหนที่พุทธองค์ไม่เคยเสด็จไป นี่ครับสถูปพระสารีบุตร มันจะเห็น ต้นไม้เห็นไหมครับต้นไม้วันนี้พระจันทร์จะใกล้จะเต็มดวงแล้วนะครับ เดินไปเรื่อยๆท่ามกลาง ความมืด ก็ สมัยก่อนพระท่านก็คงจะเดิน อาศัยแสงเดือนไม่มีแสงไฟ
ไม่มี
ไม่มีรองเท้าใส่
ไม่มีรองเท้าใส่ด้วย นี่ก็พัฒนาไปตามยุคสมัยครับ สมัยก่อนรองเท้าก็อาจจะหายากด้วย เมื่อก่อนก็เคยคิดว่าเออพระไม่น่าขับมอเตอร์ไซค์นะพอวันนั้นพระทิเบตหรือพระศรีลังกาไม่รู้ บิดมอเตอร์ไซค์ไปช่วยผมจาก
แต่ท่านช่วยใช่ไหม
เราไม่ได้เออ
เขาทำอ๋อจากน้องๆเด็ก
ท่านเรียก ขึ้นรถ เออเด็กเนี่ยคือไม่ใช่ไม่อยากให้แต่สังเกตการแล้วถ้าให้ปุ๊บ
อืม
ไม่จบแน่เราต้องใจแข็ง ไม่ใช่เราไม่อยาก ให้นะจริงๆก็อยากให้
เขาทำหน้าที่ถูกต้องแล้ว
ครับ แล้วก็
เขามีหน้าที่ขอ
ครับ
เรามีหน้าที่ให้หรือไม่ให้
ครับ
ทำหน้าที่ถูกต้อง
ครับแล้ว
เวลาให้ต้องให้ให้ต้องดูก่อนว่า
ครับ
ใช่
ให้ถูกหรือเปล่า
ครับ ใช่ เอ่อ เดี๋ยวใกล้ๆก่อน น่าจะเป็นคนนะครับ
จ้า
อ๋อ คนจริงๆครับ
บิน चलो चलिए
<laughs>
ก็อยู่กันเงียบๆเออเนาะเขาก็ขี่จักรยานก็ไม่ได้แต่ว่าจะมีไฟนะ
ครับ ไม่มีอะ
เขาก็ยังขี่กันได้เลย
ก็อย่างที่บอกแหละครับ ถ้ารู้สึกว่า เอ่อ อยู่เมืองไทยมันลำบาก มันขาดนั่นขาดนี่ มาอยู่อินเดียครับ แล้วจะรู้ว่าที่เราคิดว่าขาด มันเกิน มันเกินจริง
ที่
ๆ มีมูลวัวอยู่บ้างนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นโรงเรียนเนาะ เป็นโรงเรียนครับโรงเรียน
นี่โรงเรียนเด็ก
โรงเรียนเด็ก
เด็กเล็ก มีสองโรงเรียน
ครับ
นี่อีกโรงเรียนหนึ่งนี่โรงเรียนหนึ่ง
อืม
เคยมาเลี้ยงอาหารกลางวันหลายครั้ง
ก็ เออ วัดไทยเชตวัน ไปมาเลี้ยงอาหารกลางวันอยู่นะครับ ตรงนี้
ตอนแรกเรามาดู มาดูแล้วทีนี้มาเห็นเขา
อืม
เขาทำกับข้าวเนี่ยมันมีแต่น้ำ
แล้วครับ
เออไอ้พวกพวกดานพวกโซดาเนี่ย
อืม อ่าอ๋อ
โอ้
มันมีแต่น้ำเรามาเห็นเราสงสารเด็ก
ขอรับ
อืม
โอ้โหเด็กกินแต่น้ำ
อืม
เขาทำอาหารกลางวันเลี้ยงเด็กเออ
น้ำกับแป้งอย่างเดียว
เราก็เลย สงสารเด็กเพราะสงสารเด็ก ทำไงวะ จะทำให้เด็กได้กินอร่อยอร่อยได้อิ่มท้อง
อืม
ก็เลยจัดเลย
อ๋อ
จัดการเลย
อืมอนุโมทนา
ไม่เอาน้ำไม่ใส่น้ำเยอะ
ครับ
ให้เด็กได้กินอร่อยอร่อย
ไม่กินเผื่อบ้าง
อ๋ออืม
เออ
เขาก็คงจะได้เห็น
ก็เลยได้กินได้ทาน
นะ อินเดีย
แรกๆแล้วก็ไม่ต้องมาดูก่อน เซอร์เวย์ก่อน มันเป็นยังไงแต่อย่างว่าแล้วนะเขาก็ต้องประหยัดอย่างว่าแหละ
ครับ
อืม
เขาก็ประหยัดของเขาแหละ เขาไปว่าเขาไม่ได้ และฝึกไป หลวง
ครับ
คือโรงเรียนเด็กเป็น เล็กๆพวกเด็กๆเนี่ย
อ๋อ พวกเนอร์เซอรี่
เขาจะมีอาหารกลางวันให้
อ๋อ
อืม
แต่ว่าถ้าโรงเรียนโตแบบนี้เขาจะไม่มี
เขาไม่มี
อืม
คุณต้องห่อข้าวไปเอง
อืม
อืม
เออมันจะเป็นแบบนั้น
ลูกเจวิโนเรียนที่นี่เลยเหรอคะ
นี่ตอนตลาด
อ๋อเลยไป
อ๋อ
เขาเป็นเอกชน
อืม
เรียนเอกชน
มี
ทั้ง
อืม
รัฐบาลนะคะ
สี่ สี่ห้าคนอยู่บ้านหลังนั้นเนี่ย
อืม
เรียนเอกชนหมดมีรถรับส่ง
อืม
อืม
เรียนส่งเขา เขาก็เลยไม่ต้องลำบาก
อืม
เรื่องว่าลูกตากฝนอย่างนู้นอย่างนี้
อืม
ก็ไม่ต้องห่วง เสีย ปีหนึ่งค่ะสามสามหมื่นกว่า สามหมื่นกว่ารูปีแต่ว่าห้าคนเนี่ย
อืม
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 ปีหนึ่งนะ
ค่ารถเหรอคะ
ไม่ใช่
หรือค่าเรียนด้วย
ค่าใช้จ่าย
ค่า
โอ้
ค่าใช้จ่าย
ใช้จ่าย
ไม่แพงเลยเนาะ
สามหมื่นสามหมื่นสองอะไรเนี่ย
ถูกมากเลย
โอ้
บ้านเราเนี่ยสามหมื่นบาท
ไม่
ห้าตั้งห้า
<laughs> ต่อเทอมด้วย
ไม่
คนด้วย
ต่อเทอมต่อคน
อ๋อ บ้านเราไม่พอ
จ้า
อ่า
อ้าว
ไอเสียว่าปะ
นามัสเต
ฮัลโหล ฮัลโหล
นามัสเตนามัสเ
มา लिख नहीं
<laughs>
ต
जाना लो वापस वापस हाँ।
เนี่ยบ้านวีโนก็ไปทางนี้แหละ
เหรอ
อืม
อ๋อ นี่ทางเข้าไปเอ่อวัดบุพารามนะทางลัดไปวัดบุพาราม
ใช่ใช่ ผ่าน
เออเดินเดินไปทางนี้เหมือนกันอ่ะ
มันจะ มันผ่านหมู่บ้านไง
ผ่านมาครับท่าน
ผ่านหมู่บ้าน
อืม
ภูมินะ ไป ไปวัดบุพารามทางลัด นะ
อ๋อ
แต่นี้ถึงหรือยัง แต่แล้วครับ โหเขาทำอะไร อ๋อเขาทำป้าย ป้ายลงมา เออ
ข้าว
ลงสีข้าว อ๋อลงสีข้าว พระจันทร์ใกล้เต็มดวงแล้ว
ระวังสะดุดหินเนอ
ชุมชนที่นี่
ระวัง
นี่เริ่มเข้ามาสู่หมู่บ้าน
ควาย
อันนี้เป็นควายเนาะเปิดไฟให้ ครับ มีวัว
แต่ก็ไปสร้างถนนนี่เนี่ย
กำลังทำปรับปรุงเนาะ
เออกำลังปรับปรุงเอาไอ้
ขอรับ
แผ่นอิฐมาเนี่ย
ก็ดีครับทางไปวัดบุพารามก็จะได้ง่ายขึ้น
ถนน
นี่วัววัวนะครับ วัวก็คุ้นเคยกับคนนะครับไม่ไม่ไม่ค่อยจะ ดีดอะไรเท่าไหร่ ถ้าเป็นวัวไทยไปใกล้ๆก็คงจะดีดนะ เตะอะครับ นี่ก็โคโอ้ยควาย นี่ครับ ครับ ก็นี่ครับเขาก็ล่ามโคไว้อย่างนี้เนี่ย อ่าปูพื้นแล้วอ่ะว้าว very good new
बिटिया दामाद का ठीक है।
เอาละครับมาถึงช่วงที่บรรยายเสียงกันนะครับผมเนื่องจากว่า เราใกล้ถึง บ้านที่จะไปโปรดญาติโยมนะครับที่ท่านพระอาจารย์บุญมาจะไปโปรดญาติโยมเขาจะมีการเปิดเครื่องไฟนะครับเครื่องเสียงทำให้เสียงเพลงอินตาเดียดังเข้ามา เวลาที่ดังเข้ามาแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยทำการตัดเสียงออกนะครับแล้วก็บรรยายแทนนะครับท่านจะเห็นบรรยากาศครับในชนบทนะครับผมเขาก็จะอยู่แบบมืดมิดนิดนึงนะครับที่เห็นมีไฟตามทางนี่บางทีเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับบางทีไฟจากแบตนะครับแล้วก็บางทีเป็นไฟบ้านนะครับแต่เป็นไฟบ้านที่แบบว่าไฟฟ้ามันตกนะครับผมหลังไหนที่ติดอยู่ก็จะติดไปเพราะเห็นแสงพอลำไรนะครับผมนี่ก็ท่านพระอาจารย์ก็เดินเข้าไปในตอกนะครับในไม่ใช่ตอกสิ เออเรียกว่าตอกหรืออะไรดีเป็นถนนในหมู่บ้านนั่นแหละครับแต่มันมืดนะครับผมใช้ไฟที่เปิดจากโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ถ่ายไปด้วยนะครับถ่ายวิดีโอไปด้วยนี่ก็เดินไปตามตอกซอกซอยในในหมู่บ้านชนบทนะครับซึ่งเขาก็จะอยู่แบบ มืดมิดนะครับแต่ความจริงแล้วเขาก็ชินอย่างนี้นะครับเขาก็ชินกันอยู่นะครับถามว่าถ้าทำให้ดีกว่านี้ก็จะดีไหมมันก็แน่นอนครับผมมันก็ต้องดีนะครับผม นี่ก็ เจ้าภาพก็ได้ส่งคนมาต้อนรับพระอาจารย์นะครับตรงทางเข้าตรงนี้นะครับ ก็เราจะเดินไปที่บ้านของงานโกนผมไฟของเด็กนะครับ ประเพณีทางอินเดียก็จะถือว่างานโกนผมไฟเด็กเนี่ย งานเกี่ยวกับการเกิดเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับในขณะที่งานศพก็จะดูแบบเร่งรีบแล้วก็ค่อนข้างจะเงียบเหงาแล้วก็รีบทำรีบเผาอะไรเงี้ยนะครับผมก็เรียกว่าเป็นงานอวมงคลนะครับส่วนเนี้ยเป็นงานมงคลนะครับ ก็เดินเลี้ยวรถคดไปครับผมเนี่ยก็จะเป็นสภาพหมู่บ้านที่จะ เข้าไปยังบ้าน ที่เขามีเด็กเกิดนะครับผม ก็คนอินเดียก็อยู่ง่ายๆอย่างนี้นะครับผม ก็จะเรียกว่าพอเพียงไหมมันก็พอเพียงของเขานะครับจริงๆเขาก็ปรารถนาจะให้มันดีกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าอินเดียมันเป็นประเทศที่ตรงโซนที่ยากจนก็ยากจนสุดๆอยู่นะครับ อันนี้คือเครื่องปั่นไฟนะครับเป็นเครื่องปั่นไฟนี่ทำให้เราเห็นไฟเมื่อกี้นะครับนี่มีไฟแสงสว่างอยู่บ้างนะครับต้องเติมด้วยน้ำมันแล้วแล้วแล้วก็ มาถึง บ้านงานนะครับเห็นไหมครับประดับลูกโป่งสีนะครับ <laughs> เราก็มีเด็กวิ่ง เด็กเต้นอยู่เนี่ยผมเพลงเข้ามันนะครับเป็นแดนซ์อินเดียนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับและเด็กๆอินเดียนี่ชอบเต้นนะครับ ก็มีการเชื้อเชิญให้พระอาจารย์บุญมาจากวัดไทยเชตวันของเรานะครับนั่งลงนะครับนั่งลงที่เขาจัดไปให้ต้อนรับนะครับ แล้วก็เดี๋ยว จะถวาย ก็เรียกว่าอะไรอะพวกน้ำปานะอะไรเงี้ยนะครับผมนี่ก็มากับเจ้าหน้าที่วัดนะครับผมจิตอาสานะครับซึ่งมีหลายคนนะครับแต่วันนี้มากับน้องคนนี้นะครับผม เอาละเนี่ยเด็กเนี่ยเต้นกันสนั่นหวั่นไหวเลยละครับผมคืออยู่ที่เนี่ยนะครับไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอินเดียเขาชอบเสียงเพลงแล้วก็เต้นเก่งมากก็คือจริงๆแล้ว การเต้นนะครับผมก็จะเป็นเหมือนการสวดมนต์นะครับของชาวอินเดียนะครับโดยเฉพาะมีที่มาจากเรื่องที่พระศิวะกับพระแม่ปาวารตีนะครับหรือว่าพระแม่อุมาเทวีนี่จะชอบเสียงเพลงมากนะครับเพราะฉะนั้นการเต้นของอินเดียเนี่ยก็ในเดียวกับการสวดมนต์นะครับแต่ของอินเดียเนี่ยเขาไม่ใช่บูชาพระพุทธเจ้าเขาจะเต้นเพื่อบูชาพระศิวะกับพระแม่อุมาเทวีนะครับเนี่ยครับเต้นเก่งมากนี่ผมผมจะใส่เสียงเพลงจากที่มันเป็นเพลงฟรีนะครับใน YouTube เนี่ยที่มันใช้ไม่ติดลิขสิทธิ์มาแทนเสียงเดิมแต่โปรดทราบว่าเสียงต้นฉบับเสียงเพลงนี่มันมาก <laughs> ไม่เหมือนกับเสียงที่ผมเพิ่มเข้ามาแทนนะครับก็พระอาจารย์บุญมาท่านก็เอ็นดูเด็กๆครับท่านก็เป็นตัวแทนของวัดไทยเชตวันนะครับพระนครสาวัตถีนะครับที่รัฐอุตตรประเทศอินเดียนะครับก็มาเป็นกำลังใจเป็นเกียรติให้กับเจ้าภาพนะครับในงานที่เด็กเกิดนะครับนี่ก็ คุณขาวนี่ก็เป็นจิตอาสานะครับที่ช่วยงานทางพระพุทธศาสนาที่อินเดียนะครับร่วมกับอีกหลายๆคนนะครับผมทั้งแม่บ้านแม่ครัวแล้วก็เจ้าหน้าที่ของวัดนะครับในแต่ละที่นะครับที่อินเดียนะครับที่วัดไทยตั้งอยู่ที่อินเดียก็จะมีงานอย่างเงี้ยครับงานที่จะดูแลสังคมหรือว่าอะไรไปด้วยนี่แก แกก็เล่นกับเด็กเป็นนะครับถ้าผมไปคนเดียวนี่ผมก็เล่นไม่เป็นนะครับผมไม่รู้จะอะไรยังไงก็เออก็ให้ความบันเทิงแล้วก็เด็กๆน่ารักนะครับผมก็คนอินเดียเขาก็ดูเขาก็สังเกตนะครับว่าเราเราจะรู้สึกยังไงกับพวกเขาซึ่งเราก็ ให้เกียรติแล้วเราก็เอ็นดูจากความรู้สึกจากใจจริงว่าเออเด็กๆอินเดียน่ารักชุมชนอินเดียก็เป็นชุมชนที่น่ารักนะครับเขาก็เชิญผมไปดูห้องพระด้วยนะครับห้องพระของคนอินเดียแต่ผมไม่ได้ถ่ายรูปมานะครับผมก็ก็ทำความเคารพตามธรรมเนียมของอินเดียนะครับผมต่อให้เป็นความเชื่อคนละฝั่งก็ตามนะครับแต่ความเชื่อของแต่ละคนแต่ละหมู่เหล่าเราก็ให้ความเคารพในความเชื่อส่วนบุคคลเขานะครับ อันนี้เราก็มาในงานอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วเขาก็ให้เกียรติคือในงานเนี่ยเหมือนกับโอ้โห ทางพระวัดไทยเชตวันเนี่ยของเรานี่ถือว่าได้มีส่วนในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาแล้วก็ช่วยเหลือสังคมอันนี้เจ้าภาพครับน้องเอ่อเด็กที่โกนผมไฟนะครับ อ่าก็จะมีการโกนผมไฟเนี่ยครับผมเจ้าภาพจริงๆนะครับ <laughs> น้องคนนี้ครับน่ารักนะครับชื่อผมก็จำไม่ได้คืองานวันเกิดนี่เป็นงานวันเกี่ยวกับการเกิดงานเกี่ยวกับการเกิดนี่เป็นอะไรที่มัน มันสำคัญและยิ่งใหญ่นะครับแล้วจะจะจัดเล่นๆไม่ได้นะครับถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองนะครับในการเกิดนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเอ่อไม่ใช่เลยอันนี้ก็จะเป็นการต้อนรับแขกนะครับที่มาในงานนะครับสำหรับสำหรับญาติโยมก็มีผลไม้มีน้ำ อะไรเงี้ยแหละครับน้ำน้ำคั้นน้ำอะไรนะครับของพระก็มีน้ำปานะนะครับอันนี้คุณขาวก็ เอ่อก็ แจกอะไรขนมเด็กๆนี่ผม <laughs> ถ่ายรูปกับเด็กๆหน่อยคือภาพเด็กๆเนี่ยลงเยอะไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะเอ่อมันจะกลายเป็นช่องเด็กไปนะครับเพราะฉะนั้นบางท่านบอกว่าอุ้ยทำไมไม่เอาภาพเด็กเต้นเด็กอะไรมาลงเยอะๆลงเยอะไม่ได้นะครับก็ลงประมาณนี้แหละได้นะครับ โอเคก็เอ่อมาฟังผมพูดสดต่อละกันนะครับ
พิธีโกนผมไฟของเด็กอินเดียนะครับเขาก็จะถือว่าเป็นงานใหญ่เลยครับ โอเคโอเค เขาก็จะถือว่าเป็นงานใหญ่ประจำคือเป็น งานมงคลใหญ่ครับเขาก็จะ เอ่อเชิญญาติเชิญชาวบ้านมาเลี้ยงกินกันอย่างที่เห็นนี่ครับ นะ ก็ อันนี้ไฟที่ติดอยู่นี่เพราะว่าเขาใช้เครื่องปั่นไฟนะครับเพราะว่าไฟอินเดียจะไฟตกนะครับ นะในค่ำคืนนี้ ครับ ก็เป็นงานใหญ่นะครับในการ โกนผมไฟเด็กนะครับเขาถือว่าเป็น เป็นเรื่องนานๆทีน่ายินดีครับมีมีเด็กเกิดขึ้นมานะครับ โอเค ตอนนี้ที่งานที่เขาโกนผมไฟเด็กอะครับเขาก็ จัดเลี้ยงนะครับเขาก็มีประเพณีการจัดเลี้ยงนะครับแล้วก็ พระอาจารย์ที่วัดไทยเชตวันอันนี้วัวครับ โอเคโอเคเดี๋ยวดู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 ไปไป ว้าวว้าวว้าว <laughs> ตอนนี้ก็เราจะมากินนะครับเขาก็มาเติม thank you thank you ว้าวมี สองเลย เดี๋ยวผมให้ดูข้างหน้านะครับก็จะได้รู้ว่ามีขนมอะไรนี่ครับน่ากินมากเลยน่ากินมากเลยอ่ะอ่ะนี่นี่ชาร์จอยู่เดี๋ยวถ่ายไว้ให้ นี่นะครับก็ มากับเอ่อ
อะไรอันนี้อะไร ฮะ
ซัจจี้ซัจจี้นี่ครับ ดูดูวิธีเขากินอ่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ย เอาก็สับจีสับจี
ครับ นี่ครับผมนั่งอยู่ใกล้ๆ
อ๋อกับข้าว
ครับ กับข้าวอาหารนี่เขาสอนวิธีกิน ผมนั่งอยู่ใกล้เขาผมอายมากเลยว่าเขาหน้าตาดีมาก จมูกโด่งหน้าคม คนอินเดียนี่หน้าตาดีนะครับ ก็ เนี่ยครับ สังเกตนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะ ก็ฝั่งตรงข้ามมีคนกินข้าวด้วย กินข้าวโอเค ถ่ายรูปใช่ไหมโอเค เดี๋ยวถ่าย อันนี้ อันนี้เขาเขาอันนี้ อันนี้เรียกว่าอะไร อ่ะอันนี้คืออะไร What is บูลี่ บูลี่ อันนี้อร่อยครับ วิธีกินก็เนี่ยครับ ตักเข้าไปนี้ ให้กินด้วยมือขวานะครับ เพราะคนอินเดียเขากินมือขวากัน แล้วก็หม่ำอ่า อืม โอเค
นิดนึงนิดนึง
โอ้กินไม่หมดแล้ว อันนี้ของ thank you
กลับไปเดี๋ยวคืนนี้รู้เรื่อง
อืม รู้เรื่อง อ่ะอันนี้เขาทำอร่อยอยู่นะ อันนี้โอเค อันนี้ก็โอเค เออ
ต้องของ Oppo ป่ะ
ฮะ
Oppo ป่ะ
Oppo ใช่ภาพสวย นะครับ
อืม อ่า
นี่ครับ อันนี้เขาชื่ออะไรนะ What's your name?
อันนี้ดา
ฮะ
ไม่ใช่ ชื่ออะไรชื่อ ชื่อ อาบิน
อาบิน ใช่ครับ นี่ครับอาบิน หน้าตาหล่อๆครับ ดูฝั่งตรงข้าม ปิ้ง เห็นไหมครับ คนไทยก็ฉลาดนะครับ ดู เรา มีเพื่อนสหายชาวอินเดียเยอะแล้ว คราวนี้ไม่อดตายแน่แล้ว
มากกว่า ปุย
เห็นแล้ว โอเค ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็ มีทำ มีทำขนมตรงนี้นะครับ ไว้ต้อนรับแขกนะครับ ก็เขาก็ทำขนมไว้เลี้ยงแขกนะครับ แขกก็อยู่ ที่มาร่วมงานนั่นแหละครับ มาร่วมงาน นะครับ โอเค ก็แขกที่มาร่วมงานครับ แล้วเขาก็เริ่มตักข้าวแจกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แขกที่มาร่วมงาน มาร่วมแสดงความยินดี happy กับนะฮะในงานเด็ก นะครับ
อินเดียจะมีแต่พ่อครัว
พ่อครัว
อยู่เมืองไทยจะเป็นแต่แม่ครัว
ครับ นี่ครับเขาก็กำลังจะกินอาหารกันนะครับ อยู่กับพระอาจารย์บุญมานะครับ วัดไทยเชตวัน แล้วก็ นี่ครับ เจ้าหน้าที่วัดไทยเชตวัน
นี่คนขับรถ ผู้หญิงจะทานในบ้าน ครับผู้หญิงก็ทานในบ้าน <laughs> โอเค ครับก็ให้เห็นประเพณีนะครับของเขาเป็นอย่างนี้ นะครับ โอเคนะครับ เอาละครับก็เป็นอันจบคลิปที่ผมติดสอยห้อยตามพระไทยในอินเดียเมืองพระนครสาวัตถีนะครับดูท่านโปรดญาติโยมให้กำลังใจญาติโยมในชนบทนะครับก็ขอกราบนมัสการในความเมตตาของท่านพระอาจารย์บุญมานะครับพระในวัดไทยเชตวันมหาวิหารพระนครสาวัตถีที่ให้โอกาสผมได้ติดสอยห้อยตามนะครับผมซึ่งท่านก็ถือว่าเป็นตัวแทนของวัดนะครับผมซึ่งท่านพระครูปริยัติโพธิวิเทศนี่หรือว่าท่านพระอาจารย์ด็อกเตอร์พระมหาคมสอนคุตธรรมโมนะครับผมท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดไทยเชตวันมหาวิหารแล้วก็เป็นโฆษกพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาลนะครับท่านก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดไทยเชตวันแล้วก็ท่านได้ เมตตามอบหมายให้ท่านพระอาจารย์บุญมานะครับมาเป็นตัวแทนในการที่จะโปรดญาติโยมในการที่จะมาเป็นเกียรติในงานนะครับผมของชาวพระนครสาวัตถีนะครับ พระในวัดไทยเชตวันมหาวิหารและวัดอื่นๆในประเทศอินเดียนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวัดทางพุทธคยาหรือวัดทางพระนครราชคฤห์นะครับเป็นต้นท่านก็ได้เผยแพร่นะครับหลักธรรมคำสอนแล้วก็ท่านก็ดูแลญาติโยมทางอินเดียนะครับตามกำลังที่พอจะทำได้นะครับผมก็ กับผมก็ขอกราบนมัสการในความเมตตาของพระสงฆ์องค์เจ้าทุกรูปทุกนามนะครับทุกนิกายนะครับที่ณอินเดียนะครับผมก็ขอกราบนมัสการด้วยเสียงด้วยเกล้านะครับโอเคก็เป็นอันว่าจบคลิปนี้นะครับผมถ้าท่านชอบใจก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามพร้อมกับกดปุ่มสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าปุ่มสั่นกระดิ่งเนี่ยก็จะได้ทราบนะครับได้รับการแจ้งเตือนว่าเวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆอัพขึ้นเนี่ยใน YouTube เนี่ยมันก็จะส่งคำเตือนไปยังท่านนะครับท่านก็จะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะครับซึ่งอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็แล้วแต่ท่านจะวินิจฉัย <laughs> แต่ว่าที่แน่ๆคือถ้าท่านกดปุ่มสั่นกระดิ่งไว้มันจะแจ้งเตือนไปยังท่านนะครับผมซึ่งผมก็ ช่วงหลังๆมาเวลาผมก็มีน้อยนะครับต้องทำมาหากินด้วยนะครับแล้วก็ทั้งงานศาสนาแล้วก็งานทางโลกนะครับเวลาผมก็จะน้อยลงนะครับที่ผ่านมาผมก็ทุ่มเวลาไปประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับก็ในการที่จะอัพคลิป YouTube แทบจะทุกวันนะครับแต่ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเราต้องแบ่งเวลาเพื่อที่จะทำมาหากินแล้วก็เพื่อที่จะ ดูงานศาสนาในส่วนอื่นด้วยนะครับ เวลาก็จะน้อยลงนะครับ ก็กราบขออภัยทุกๆท่านที่คอยลุ้นคอยรอติดตามชมคลิปจากผมนะครับ อาจจะช้าๆหน่อยนะครับ นานๆลงสักคลิปหนึ่ง ผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณที่ทุกๆท่านยังไม่ทิ้งช่องของผมนะครับ ก็ยังติดตามรับชมแล้วก็ยังกดติดตามกันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ วันละเล็กวันละน้อยนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ